สำหรับนักแสดงสาวน้ำฝน พัชรินทร์ครับกับสามีอาร์ม พิพัฒน์ที่ล่าสุดก็ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วครับหลังจากแต่งงานมาหลายปีโดยคุณน้ำฝนก็โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มอาร์มพร้อมโชว์ให้เห็นท้องที่เริ่มจะใหญ่ขึ้นพร้อมกับแคปชั่นว่าต่อจากนี้ฝนเริ่มมีพุงแล้วนะคะทุกคนแล้วพุงก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะเบบีมาแล้วทางทีมข่าวของเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ